ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้าน CKCK Shop บริการขายไก่ตันราคาถูกราคาสบายกระเป๋ากันนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาซื้อไก่ตันคัดพิเศษนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นสินค้าชิ้นไหนนะครับนี่ก็จะเป็นรหัสที่เราจะมาซื้อกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นไก่ตัน7หมัดเผา V4 tier 10นะครับผมแล้วรหัสนี้ก็การันตีดาบคู่และสมอด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราทำการซื้อกันเลย ก็เลือกซื้อไปนะครับ แล้วก็ซื้อสินค้านะครับผมนี่นะครับแล้วเราก็ถ้าใครซื้อมาหน้านี้ใช่ไหมทุกคนก็มากดดูข้อมูลการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นทั้งรหัสแล้วก็ password ให้เรานะครับผมแต่เรามาดูรหัสกันเลย ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กับรหัสที่ซื้อจากร้าน CKCK Shop กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในรหัสนี้มีอะไรกันให้บ้างนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเงินเท่าไหร่นะครับมีอยู่ 16 ล้านเบลีนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับผมเงินม่วงหรือว่า fragment นะครับผมก็ 47,000เลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากไปทำผลตื่นอีกก็ไปทำเพิ่มได้นะครับผมก็เงินม่วงแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของในตัวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน stat กันดีกว่าอันนี้เราก็มีอัพอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเล่นเป็นสายดาวหรือสายผลก็เรามาสามารถรีได้นะครับก็มีที่รีให้นะครับผมแล้วก็มาดู item กันดีกว่าทุกคน ก็ item ในรหัสนี้ก็นี่นะครับผมมีการันตีดาบคู่แล้วก็สมอใน ID นะครับผมแล้วก็มาก็ถือว่าพร้อมเล่นเลยนะครับผมก็ใครซื้อไปจากร้าน CKCK Shop ก็สามารถซื้อไปแล้วพร้อมเล่นได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมีดาบ Midnight นะครับเรโกคุ Saber นะครับผมแล้วก็ดาบสมอนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับทูชิตะยามานะครับผมถ้าไม่มี2ดาบนี้ก็คือทำดาบคู่ไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคุรีนะครับผมโอเคนะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็มีผลในตัวด้วยนะครับผมก็ตึงๆเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีพวก item นะครับผมพวกกระดูกอะไรแบบนี้ถ้าเราแบบว่า จะไปอัพดาบนะครับผมก็สามารถไปอัพได้เลยนะครับผมก็มีของให้เราหลายอย่างเลยนะครับผมก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น7หมัดนะครับผมก็ตามที่ร้านบอกเลยนะครับผมก็การันตีนะครับผมต่อไปก็เป็นผลตื่นนะครับผลตื่นนี้ก็ใช้ได้ทุก skill เลยนะครับผมนี่มาพร้อมเล่นเลยนะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมก็เป็นดาบคู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเผ่ากูลนะครับเป็นเผ่ากูลเลยนะครับผมก็หายากนะครับทุกคนก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราไปสุ่มเผ่าเราจะได้นะครับผมก็เผ่านี้เราต้องไปทำภารกิจนะครับถึงจะได้มานะครับผมก็ถ้าใครสนใจรหัสนะครับผมก็รีบไปซื้อตุนกันก่อนจะหมดนะครับผมแล้วก็ขอฝากร้าน CKCK Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย